มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ภายในงานพระมหาอโนชา อาทิตตชโย ท่านประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาพระ และขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้บรรยายธรรมเรื่องหน้าที่ลูกที่มีต่อพ่อแม่ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ครั้งที่ 10 โดยประธานจุดประทีปเอกได้แก่กัลยาณมิตรทวีลาภ ศรีโกมล และครอบครัวเสนาวงศ์ พร้อมด้วยประธานจุดประทีปอีก 6 คณะ ก็ได้ร่วมกันจุดประทีป พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระธรรมกาย สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และกล่าวคำอธิษฐานจิตจุดประทีป จากนั้นเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม และในโอกาสนี้พระอาจารย์บุรินทร์ ฐิตกุสโล ก็ได้เมตตาบรรยายธรรมเรื่อง มหากฐิน มหากาลทานค่ะ